ครับก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับผมนี่วันนี้เราอยู่กับ น้องกบโอ้โห <laughs> เดี๋ยวขออนุญาตเทน้องกบลงก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าวันนี้เราจะมาทำอะไรกันเนาะ อึ๊บ อีจอก นี่ โอเคนะครับผมวันนี้แดดกำลังดีนะครับเพราะว่าเมื่อกี้ฝนตกอ่าแล้วก็แดดออกเราก็เลยพาน้องกบมาเล่นน้ำอาบแดด วันนี้เป็นเรียกว่าเป็นวันขี้เออ <laughs> เป็นวันที่น้องกบจะจะต้องขับถ่ายนั่นเองนะครับ ก็ให้กบทานอาหารนับมาจากหลังจากทานอาหาร สองสาม วันอย่างเงี้ยเราก็พาน้องกบมาเล่นน้ำ จากนั้นเขาก็จะขับถ่ายของเขานะครับผม เห็นเพื่อนๆถามกันเข้ามาเยอะนะครับว่าเราสามารถฝึกให้น้องกบอึได้ไหมสามารถ อ่าทำให้น้องกบอึได้ไหมจริงๆมันเป็น เขาเรียกว่าเป็นวิธีเบื้องต้นแล้วกันอ่าเดี๋ยวเรามาดู เออเป็นวิธีเบื้องต้นเนี่ยก็คืออุ้ยเบียดอัง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนี่ <laughs> วิธีเบื้องต้นนะครับก็คือการเอาน้องกบเล่นน้ำอาบแดด เป็นแดดอ่อนๆเนาะห้ามเป็นแดดห้ามเป็นแดดที่มันแรงเห็นไหมอุ้ยขี้แล้ว ห้ามเป็นแดดที่มันแรงนะครับเพื่อนๆเนี่ย พอเขาโดนแดดเขาได้รับธรรมชาติ มีน้ำด้วยเขาชอบเล่นน้ำอย่างเงี้ยนี่เห็นไหมเขาก็จะเริ่มขับถ่ายออกมาแล้ว เป็นไง <laughs> เดี๋ยวปล่อยให้น้องกบอ่าให้น้องกบขับถ่ายไปก่อนนะครับเพื่อนๆเฮ้ย ตอนนี้เราก็นั่งดูบรรยากาศกบขี้โอ้โหบรรยากาศดีดีนั่งดูบรรยากาศกบขี้ <laughs> อีกหน่อยพอมันขี้เสร็จนะครับผมตอนเนี้ยยังไม่ดื้อหรอก พอเขาขับถ่ายเสร็จเขาก็จะเริ่ม นั่นแหละเริ่มดื้อเริ่มมีแบบ อ่า ความเปรียวมีความเปรียวแล้วก็จะกระโดด กระโดดบ้างเล่นบ้างอย่างเงี้ย นู่นนู่นอุ้ย ไอ พี่เบิ้มว่ายน้ำ <laughs> น้องกบว่ายน้ำเท่นะทุกคนผมชอบอุ้ยนี่ไงนี่ไง จิปงน้องจิปงอึแล้วเห็นเปล่า นั่นนั่นเริ่มออกมาแล้ว อึบอึบเอาเอาโอ้ยโอ้ยโอ้ยแล้วไปถีบอึเขาขาด <laughs> แล้วก็ต่อไปเพื่อนๆพอมันอึเสร็จอ่าประมาณนี้ก็ เทเลย ทำการเทเปลี่ยนน้ำนะครับรอบหนึ่งรอบสองอย่างเงี้ย นี่ โอ้ยพี่เบิ้มเอ้ยไม่ใช่ไอ้ห้าวไอ้ห้าวไอ้ห้าวยังขี้ไม่เสร็จดูดิ เอ้ยอ่าอ่าค่อยๆเออ มามาไอ้ห้าวมันยังขี้ไม่เสร็จทุกคน ผมรีบเทเกินไป <laughs> ต้องขอโทษห้าวด้วยนะห้าว อีมา เดี๋ยวเติมน้ำให้หน่อยนะครับเนี่ย ก็รออีกสักหน่อยเนาะทุกคน ฉีดน้ำหน่อย มา นี่โอ้ยกบขี้ออกมาเต็มเลย <laughs> เห็นไหมไอ้ห้าวเมื่อกี้ไอ้ห้าวอึนะครับ แล้วก็มีอบโอ่งที่อึ นี่เป็นไงเต็มปุ๊บเทเลยทีนี้ เรามาทำความสะอาดดีๆหน่อยนะ เดี๋ยวขออนุญาตใช้เท้าช่วยนะครับทุกคนปึ๊บนี่โอ้โหใช้เท้าเหยียบนะครับแล้วก็อีกมือนึงฉีดน้ำเป็นไงอีกมือนึงถือกล้อง <laughs> นี่ ก็สำหรับการทำแบบนี้เนาะทุกคนมันจะดีต่อสุขภาพกบอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือหนึ่งได้ออกกำลังกายได้มาเจอแดดอย่างเงี้ย แล้วก็เวลาเขาอึก็จะได้ไม่ต้องเป็น อ่า ความสกปรกสะสมอย่างเงี้ย อึปุ๊บทิ้งปั๊บ อ่า เพราะอึเนี่ยจะทำให้เกิดแบคทีเรียได้เนาะ แบคทีเรียทำให้กบป่วยอะไรเงี้ย มันมีส่วนหมดนะครับ ช่วงนี้ต้องใส่ใจสุขภาพทั้งคนทั้งกบ <laughs> นี่ เดี๋ยวทำความสะอาดลงไปอีกสักหน่อยเนาะทุกคน พอเสร็จแล้วก็เอาน้องกบกลับไปเหมือนเดิม นี่ขยับดิ โอ้ โอขี้ยังเนี่ย โอเค เจ้ายื่นโออึไปแล้ว เมื่อกี้เห็นว่าค่อยๆปล่อยออกมานะ ยื่นโออะ นี่ อึ๊บ โอ้หนัก เอ้ย โอ้ย หนักหนัก แป๊บหนึ่ง ปึ๊บ มา ขยับหน่อย ทับสายยาง <laughs> โอเคทุกคน อึ๊บ นี่ อ่า เรียบร้อย นี่ก็คือวิธีการที่ผมใช้นะผมแบบ ไม่รู้อะ มันสนุก ทำแล้วเราสนุกไปด้วย แล้วมันดีต่อสัตว์เลี้ยงเราไปด้วย ก็ทำไปเถอะ <laughs> นะครับ แดดช่วยในการ อ่า ทำให้กบได้รับธรรมชาติบำบัดแล้วกัน เขาโดนแดดโดนอะไรก็ มันก็เป็นเรื่องดีเนาะ เขาก็เป็นสิ่งมีชีวิตนั่นแหละ เออ ทีนี้หลังจากนี้กบจะเริ่มดื้อละ มันอึเสร็จแล้วไง เออ ตัวที่แบบอึไปแล้วอะไรเงี้ย ก็จะเริ่มดื้อละ เดี๋ยวดูดู จะมีการกระโดด อาจจะมีตีลังกากลับหลังโชว์อะไรเงี้ย <laughs> เป็นไปได้ โอ้โห ไม่ได้ขี้โม้ ไม่ได้ขี้โม้ เออ <laughs> นี่เห็นไหม ห้าวเริ่มเดินแล้ว ห้าวเริ่มเดินแล้ว เอ้ย แต่มุมนี้มันดีอะทุกคน ถ่ายอยู่หน้าบ้านก็คือแบบ แสงแดดนู่นนั่นนี่มันแบบมันโอเคอะ ปกติเราถ่ายข้างในบ้านไง ข้างในรั้วบ้าน เออ พื้นที่เราแบบน้อยทุกคน เราถ่ายคลิปมันพื้นที่มันน้อยด้วย มีแค่แถวๆนี้แหละที่จะถ่ายได้ อืม สวยงาม ภาพนี้ นั่นน่ะ เริ่มดื้อแล้วเห็นไหม เริ่มกระโดดแล้ว เฮ้ย น้ำใสด้วย มีแดดด้วย แสงดีด้วย <laughs> สดชื่นนะครับ ก็สดชื่น ก็เสียดาย เสียดายเจ้าตือมากนะทุกคน นี่ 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 ฉีด ฉีดหน่อย ฉีดหน่อย ก็คิดถึง คิดถึงตืออยู่ ถ้าได้ตือมาเล่นน้ำกับเพื่อนๆก็คงจะดี ก็ไม่เป็นไรนะทุกคน ไปเดี๋ยวผมขออนุญาตไปปิดน้ำก่อนนะ เดี๋ยวมา มาทุกคน ปิดน้ำไปแล้วเรียบร้อย เราจะมา มาเล่นกบกันใช่ไหมอบโอ่ง ตรงนี้ก็อุด อุดรูรั่ว <laughs> อบโอ่ง ยังไม่ตื่นเหรอลูกฮะ ยังไม่ตื่นเหรอ หลับตาทำไมเนี่ย เช็ดหน่อย อบโอ่ง มันกัดแบบเงียบๆอ่ะ อบโอ่งอ่ะ เออ อืม เอา เบียดอ่าง เบียดอ่าง อื้อ เบียดอ่าง อื้อ ใช่แล้ว เมื่อกี้อ่างไม่ได้อื้อเหรอ ไม่ได้สังเกตนะทุกคน อ่างอื้อที่หลังนะครับ เนี่ย อ่า เขาเรียกว่าดูกบดูจากอึว่าสุขภาพดีไม่ดีก็ดูว่าอึเขาเป็นก้อนไหม เหลว ถ้าเขาอึเหลวหรือมีกลิ่นอะไรอย่างเงี้ยก็ แสดงว่าอาจจะมีปัญหาด้าน ลำไส้กระเพาะหรือไม่ก็โปรโตซัว แต่ถ้าเป็นก้อนแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าน้องกบ อ่า น้องกบสุขภาพดี อ่า ลำไส้ไม่มีปัญหา ประมาณนี้เนาะ ดูเบื้องต้นเนาะทุกคน เรามาลุ้นกันว่าเบียดอ่างจะคลอดบุตรดี อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้หุยเฮ้ย เฮ้ย ยาวปืดเลย <laughs> อ่าง เบียดอ่าง เอ้ย อย่า อย่าทำ อย่าทำของ โอ้ ไอ้ห้าวทำของอ่างขาดเฉย ไอ้ห้าวทำขาดนะอ่าง อ่างอุตส่าห์แบบ อื้อหือ เบ่งบรรจงเบ่งออกมาอย่างสวยงาม <laughs> โอ้ย นี่นะครับ ก็ถือว่าเป็นความรู้เล็กน้อยนะเพื่อนๆ เรา เรียกว่า อ่า แชร์ประสบการณ์แล้วกัน เบื้องต้นเนาะ ในการแบบเลี้ยงกบยังไงให้สุขภาพดี แล้วก็อ้วนตุ้ยนุ้ยอย่างเบียดอ่าง นะครับ ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่ากบทุกตัวนะ ทุก ทุกคนมันไม่เหมือนกันนะ บางตัวแบบเกิดมาเนี่ย เรียกว่าธรรมชาติคัดสรรละกันเนาะ เขาป่วยตั้งแต่เด็ก เขาอ่อนแอตั้งแต่เด็กอย่างเงี้ย เราได้มาเลี้ยงก็อยู่ที่สุขภาพกบด้วย แล้วแต่ อยู่ที่วิธีการเลี้ยงด้วยนะครับผม โอเค ทุกคนก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับ เรา เสร็จภารกิจแล้วแหละ เดี๋ยวขอเทไปอีกรอบนึง เททำความสะอาดไปอีกรอบนึงก็ถือว่าเสร็จสิ้นภารกิจอันยิ่งใหญ่ของเรานะครับ นี่ โอ้ย โอ้ย โอเดิน โอเดินเข้าเองเลยเว้ย นี่แน่ <laughs> มาเลยเขาจับ จับ จับเข้าทีละตัว ปึ๊บ อื้อหือ นี่อ่าง เอ้า ไปไหน อ่างเดินมาหาเราอ่ะ อ่าง มานี่มา มานี่มา นี่ โอ้โห มันน่ารักมากเลยทุกคนดูดิ กลมดิกดิก <laughs> มา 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 มานี่ มานี่มา เออ โอ้ย จิโปมนะครับผม อบอี พี่เบิ้ม อ่ะ พี่เบิ้มก่อน นี่ พี่เบิ้ม พี่เบิ้ม ต่อไปก็จะเป็นน้องอบโอ่งนะครับ นี่ นอน นอน เอ้า ไอ้จิโปงเดินไปนู่น ปง ไปไหนเนี่ย ลูกพี่ กลับมา จิโปง โอ้ย เก๋าจังเลยเราเนี่ย ฮะ เอาขาเก๋าเหรอ ขาเก๋าเลยจิโปงอ่ะ เรียบร้อยนะทุกคน <laughs> ไม่มีอะไรแล้ว ทีนี้ก็ปล่อยให้น้องกบเล่นน้ำนะครับ แล้วก็คอยดูว่าแดดมันเริ่มแรงเริ่มอะไร เราก็เก็บน้องกบได้เลย นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะเพื่อนๆ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายนะครับ ไปแล้ว